ลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้องจังหวัดลำปางนะคะ คราวนี้เที่ยวจังหวัดลำปาง รอบเลยนะคะ ป้า หย่อนใช่ไหม เอาเอาหย่อนทีละอันเหรอ
ยังไงเอ๋บอก
เอ๊ะหย่อนเจ็ดสิบสี่
เอ๋อยู่ไหนอะ
จุดสี่องศา
หย่อนอันไหนคะ
ใช้เวลาสิบหกนาทีไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลว
ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออันเดียวเหรอคะ
อันตราย อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง อันนี้แช่ไข่ สิบห้านาทีไข่แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลว เห็นไหมคะ นู่น น้ำพุร้อนแจ้ซ้อง เย็น เย็นดี เป็นปอบิน หนักของ พระเทพค่ะ เห็นสะพานข้ามไหมคะ พระตำหนักของท่านค่ะ มีสะพานข้ามมีน้ำตกไหลผ่านค่ะ เนี่ยค่ะมีน้ำตกไหลผ่าน พระตำหนักนะคะ ได้ยินเสียงแค่น้ำตกนี่ก็มีความรู้สึกสบายอบ เย็นร่มเย็น แล้วค่ะแถมเดินไปอีกนิดนึงจะมีน้ำพุร้อนนะคะแช่เท้าให้มันอุ่นๆแล้วก็จะรู้สึกสบายค่ะ อยู่นะ ที่น้ำตกแจ้ซ้อนเนี่ยนะคะ น้ำพุแจ้ซ้อนเนี่ยก็ได้ทั้งความเย็น อยากจะให้สบายเท้าสบายตัวก็เอาเท้าเนี่ยค่ะมาแช่ตัวมาแช่ก็ได้ค่ะเขาก็จะมีที่ให้แช่ อาบน้ำแร่ค่ะ ค่ะ ไข่ลวก ริมน้ำตกนะคะ กินกับธรรมชาตินะคะ กินกับธรรมชาติค่ะ ป้าน้องทำ น้ำปลาพริกคุณหลวงมาด้วยนะคะ มากินกับไข่ลวกนะคะ เอฟ ซี มากินไข่ลวก น้ำแร่นะคะสิบหกนาทีค่ะ น้ำแร่เขาร้อนเจ็ดสิบสี่องศาค่ะ มันจะมีให้เราเลือก ว่าจะเอากี่องศานะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะเขียนบอกไว้ว่าค่ะว่า บ่อไหนกี่องศาลวกกี่นาทีนะคะเขาเขียนไว้ให้เราเสร็จค่ะ เห็นไหมคะใส่ชะลอมลวก บรรยากาศดีดี นู่นนะคะ ก็จะเห็นเห็นตำหนัก พระเทพด้วยค่ะ มีสะพานข้ามค่ะ ไปลวกน้ำแร่นะคะ เห็นไหมคะป้าน้องเอาน้ำปลาพริกคุณหลวงมาทำมาจากบ้านค่ะ มาราดกินด้วย อร่อยน่าดูเลยเก็บผักมาด้วยค่ะ นี่ค่ะมากินริมน้ำตก เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราก็จะเดินไป ที่น้ำร้อนค่ะอันนี้น้ำเย็นค่ะ ไข่ ลวกน้ำแร่ค่ะ เจ็ดสิบสี่องศา สิบหกนาทีค่ะ เจาะไข่แดงดูแล้วนะคะสุกขนาดนี้ค่ะน่ากินไหมคะ ริมน้ำตก
มาหมดเลย อร่อยดีเรา มาตอนแรกที่
ไม่มีโอกาสกินอย่างนี้นะคะ อันนี้กินริมธารน้ำตกเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ไข่ลวก น้ำแร่ค่ะ มีส้มตำด้วย มีไก่ย่างด้วย ข้าวเหนียวด้วยค่ะ
อยู่ในคุกไก่ย่างที่ไหนคะ ข้างบน ร้อน ซื้อที่นี่เหรอ ๆเออร้อนๆเลย อ๋อที่บอกซื้อมาจากลำปาง
อันนี้เป็นสะพาน ขึ้นพระตำหนักของพระเทพนะคะ พระตำหนัก มีธารน้ำค่ะ นู่นค่ะ น้ำไหล ยาวมาก แช่น้ำอุ่นสบายมากเลย อุ่นกำลังดี เท้าชาชาอยู่นิดหน่อย นะคะ แล้วก็เอามือกำน้ำขยำเข้า ให้เส้นมันคลาย เนี่ยนะคะ ข้อมันจะได้ไม่ยึด เตรียมพร้อมมีที่ปิดเสร็จ <laughs> ไม่โป๊ไง คนอื่นเขาโป๊เราไม่โป๊ ถ้าเผื่อนั่นปิดก่อนก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะสบายเลย บิดขี้เกียจได้ด้วย มีที่ปิดด้วย เอามือขยำขยำ ให้เส้นมันคลาย อ่ากำแบกำแบ บริหาร
มันหนาว